ร่างกายของคนเราอะครับมันก็เหมือนกับยานอวกาศครับ และเทคโนโลยี longevity ก็คือตั๋วเดินทางไปสู่ดวงดาวแห่งใหม่ครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Healthme Daily สุขภาพดีขึ้นได้ฟัง ห้านาทีต่อวันครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า longevity กันบ้างไหมครับ คำนี้นะครับกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยครับในวงการวิทยาศาสตร์และสุขภาพทั่วโลกเลยครับ และมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การมีอายุยืนยาวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันครับว่า longevity เนี่ยมันคืออะไร และมันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมผู้สูงอายุ และชีวิตของพวกเราในอนาคตไปได้ยังไงครับ ก่อนอื่นเลยนะครับว่าคำว่า longevity ในยุคใหม่เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงที่เราจะมีชีวิตอยู่แบบคนแก่นะครับ ที่จะอายุถึง หนึ่งร้อย ปี แก่ถึง หนึ่งร้อย ปีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะแข็งแรงครับ อาจจะในความหมายเก่าก็คือเราอาจจะเจ็บป่วย เราอาจจะไม่สบายนะครับ แต่ก็มีอายุถึง หนึ่งร้อย ปีใช่ไหมครับ แต่เนี้ยมันหมายถึงว่าการยืดขยายช่วงเวลาที่เรามีสุขภาพที่ดีครับ หรือว่า health span ให้มันยาวนานที่สุด เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไม่ใช่แค่ว่าเรามีชีวิตถึงอายุแค่ หนึ่งร้อย ปี แต่มันคือการที่มีชีวิตถึงอายุ หนึ่งร้อย ปี โดยที่เรายังรู้สึกแข็งแรงเหมือนคนอายุ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีครับ และนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของวิทยาศาสตร์ longevity และมันเป็นไปได้จริงไหม คำตอบก็คือมีความเป็นไปได้สูงมากครับ โดยเทคโนโลยีที่จะกลายเป็นเรื่องปกติในอนาคตอันใกล้ อย่างแรกเลยครับ ก็คือ เอ ไอ ที่เป็นหมอประจำตัวครับ ที่จะคอยวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพจาก Smart Watch ของเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไอ้ Smart Watch ตัวนี้ครับ มันก็จะแจ้งเตือนล่วงหน้าได้เลยนะครับ ว่าเราเนี่ยกำลังจะเสี่ยงเป็นโรคอะไรอยู่ อย่างที่สองครับ ที่มันทรงพลังมากๆเลยก็คือพันธุวิศวกรรมครับ เทคโนโลยีอย่าง ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ จะเข้ามาซ่อมแซมครับ หรือว่าแก้ไขยีนที่มันผิดปกติครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคร้ายแรงได้ตั้งแต่ต้นตอเลยนะครับ ทีนี้นะครับทุกคนลองนึกภาพตามนะครับว่าเมื่อเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมีอายุยืนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีได้อย่างสบายๆเลย สังคมผู้สูงอายุที่เราเคยรู้จักเนี่ยจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับคำว่าเกษียณอายุที่ หกสิบ ปีเนี่ยมันอาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ มันอาจจะกลายเป็นว่าในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งครับ อาจจะมีได้ถึง สองถึงสาม อาชีพที่เป็นแบบทำนานๆเลยนะฮะ หรือว่าเราอาจจะกลับไปเรียนมหาลัยได้อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนที่อายุประมาณ แปดสิบ ปีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ภาพของผู้สูงอายุครับที่ต้องนอนติดเตียงจะค่อยๆหายไป แต่ว่าจะถูกแทนที่ด้วยภาพของผู้สูงวัยครับที่มีพลัง มีประสบการณ์ แล้วก็ยังคงสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้อย่างเต็มที่ แน่นอนครับมันก็จะพวกนี้มันก็จะมาพร้อมกับความท้าทายเหมือนกันนะครับ ทั้งในเรื่องของประชากร การบริหารทรัพยากร แล้วก็อาจจะมีคำถามในเชิงจริยธรรมอีกมากมายครับ แต่มันก็คืออนาคตที่กำลังจะมาถึงอย่างแน่นอนครับ คำถามที่สำคัญที่สุดครับ แล้วเราจะเตรียมตัวยังไงให้กับอนาคตที่มันกำลังจะมาถึงนี้ยังไงครับ คือมันมีคำเปรียบเทียบที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าร่างกายของคนเราอะครับ มันก็เหมือนกับยานอวกาศครับ และเทคโนโลยี longevity ก็คือตั๋วเดินทางไปสู่ดวงดาวแห่งใหม่ครับ คือต่อให้เรามีตั๋วที่ดีที่สุดอยู่ในมือครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้ยานอวกาศของเราเนี่ยมันผุพัง มันเน่าไปเสียก่อน เราก็ไม่มีทางที่จะออกเดินทางไปสู่อนาคตที่น่าตื่นเต้นนั้นได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นครับ หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเราในวันนี้ก็คือการบำรุงรักษายานอวกาศลำนี้ของเราเนี่ยให้มันแข็งแรง และก็พร้อมใช้งานไปให้ยาวนานที่สุด โดยวิธีที่เราได้คุยกันเป็นประจำในช่องนี้นั่นเองครับ ทั้งการกินอาหารที่ดี การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การหลีกเลี่ยงบุหรี่ แล้วก็แอลกอฮอล์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ การนอนหลับให้มีคุณภาพครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยานของเราเนี่ยจะได้ซ่อมแซมตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ การปฏิวัติ longevity เนี่ยกำลังจะมาถึงจริงๆครับ และผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากมันมากที่สุดก็คือ คนที่เริ่มดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังครับ ตั้งแต่วันนี้เลย วันนี้ครับผมตั้มเบต้าในรายการ Healthme Daily ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.